เดี๋ยวผมเอารถไล่ชนเลย
Enemy UAV overhead.
เจอกัน ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นหรือไงวะมึง
โคตรโง่เลยผมบอกให้
เจอพี่จีนสองคนเว้ย
ที่หนึ่งแน่พี่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ กูเห็นกูบางทีกูเล่นกับจีนเวล100 กว่าแม่งไปทำเหี้ยอะไรมันเดินต่อยหน้าต่างเล่นไอ้สัตว์เออ
ไม่ได้ยิงแค่มาอาทิตย์กว่า
อะไรวะมึงไม่ได้เข้าเล่นเลยไงเนี่ย
โอ้ก็เล่นล่าสุดก็กับพี่อ่ะ
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets. All right, soldier, mark a drop point for your team.
แถวเนี้ยวงเยอะนะพี่
มา อ่ะลงอ่ะมาไปไปไป มันเสือกลงเครื่องบิน
ไม่ไอ้วงค่ามันเยอะดีไง ผมว่าอันเนี้ยมันหนุกอ่ะมันได้เงินเยอะอะ
Friendly UAV overhead.
อุ้ย
ไอ้โง่
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area.
มีตัวหนึ่ง
Watch the skies. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming.
อ๋อโดนขวามือ จุดพี่มาร์กเลยพี่ครู ยิงหมุมอะ ตรงผมตายมีอีกศพหนึ่งนะยังไม่ได้เก็บตังค์ด้วย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างๆเหรอ
ไม่ มันยิงกูแตกอ่ะมันยิงกูสองนัดแตกสองนัดสองนัดร่วง ขวาขวาเนี่ย
อุ้ยโอ้โห ผมยังวะ
เนี่ย มันยิงสองทีเองอ่ะมันยิงสองทีร่วงเลย งงในงงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยของกูเต็ม
มันใช้ AK อะไรไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยแล้วของกูเต็มอะนะ
จะลองดูใหม่เวลาพี่
ร้องเลย
กำลังเดือดเลยนะ
Allied cluster strike inbound.
I'm moving.
Enemy dropping into the AO.
หลังมีตะไนไอ้เหี้ยกูเจอละ ในป่ามีตะไนอยู่
Take the pain. You're
อุ้ย
มีทนายตรงที่มาร์กอะ มันนอนอยู่
เล่นก่อแตกหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้นอนตรงไหนแต่นอน
ตรงผม mark เลยผมมีอินฟราเรด
บนหลังคา
แตกแตก
Enemy dropping into the AO.
อ๋อไม่มีว่ะพี่
ตรงพี่ยิงอ่ะ ตรงพี่มาร์กอ่ะตวง ข้างๆข้างๆหลังด้วยตรงแท้งน้ำ
โอ้พี่หายากว่ะ มันหลายทางอะ หาไม่เจอ มันลงมาใหม่เรื่อยๆแต่ตังค์มันไม่มีอะ
ลงมาเรื่อยๆไง
ลงไปลงหมู่เลยเปล่า เดี๋ยวผมเอารถไปรับ
ไปหนูนี่หมูไล่สุดแล้ว600อ่ะ
เดี๋ยวเอา quest ก่อน รับ quest ก่อน
Objective is to eliminate the bounty target.
เอ้า โดนอะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยมันขับรถเลยวะ
หน้าคุณจะสองตัว
เดี๋ยวผมเอารถไล่ชนเลย
เดียวกัน ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นหรือไงวะมึง
โคตรโง่เลยผมบอกให้
ไม่เห็นยังไงวะ
ขับรถมาขนาดเนี้ย เอ้าผมก็โง่อะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมไม่เห็นมัน วิ่งขึ้นรถเฉย เฮ้ยเมื่อกี้อะโอ้ ยืนยิงฟรีๆเลย เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อน เอาไอสัตว์ลงผิดอีกแก
Enemy dropping into the AO.
ขึ้นไงอ่ะ ขึ้นอยู่ข้างบนไอสัตว์เอ้ย ลงมาได้ปะน่ะ
อยู่ไหนเนี่ย ไอ้ห่าอยู่ข้างบนหลังคาแล้วกูจะไปช่วยยังไงวะกระโดดลงมา กูจะขึ้นไปช่วยมันยังไงวะเนี่ย อ๋อกูเจอละ ที่เหลือมันอยู่นี่นะ
ไอตัวมันยิงกันตรงนี้ไปไหนละ
ดาว
Enemy soldier incoming.
เพื่อนมันยิงไปชูพี่แตกแล้ว ก็แตกก็แตก
ไอ้เหี้ยบนหลังคา
Dropping into the AO.
บนหลังคา แบงค์เห็นป่ะตรงพี่ mark อะ mark น้ำเงินอะหลังคา บนหลังคาเลยกำลังรอดไม้ตวง
แป๊บนึงพี่โอ้โห ไม่ต้องตรงต้องเก็บแล้วตังค์เนี่ย
ไปมาถึงที่ลงนี่นะ
ไอพี่อยู่ไหนวะผมไม่เห็นพี่อ๋ออยู่ข้างล่าง
ห้องล่างห้องล่างห้องล่างมึงเลยอะ
เพื่อนมันยังบวกต่อวะ
โอ้ต่อก็ไปดิ
คือมันเหมือนตายเกิดเร็วอะแล้วมันลงแต่ที่เดิมอย่างเงี้ย เงินเลยไม่เดินเลยเหมือนยิงกันเล่นอะ พี่ฆ่าไปกี่ตัวแล้วน่ะ
หกตัวเฮ้ยเฮ้ยกูโดนแล้ววะ ลงสไน เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กมันขึ้นมาบัง เสียงแม่งอยู่ใกล้ๆนี่เองอะ
เนี่ยที่ผม mark เห็นป่ะ น็อกแล้วเพื่อนยิงน็อก โอ้เวลาหมดแล้ว 290,000 เหยียดแค่ยิงอย่างเดียว
ชนะแน่นอนเขาว่า
<laughs> มันแม่งเป็นศูนย์ อย่างชอบเลยว่ะ